Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
สวัสดีครับ วันนี้ช่องหมอยา Packjee โดย Big M ขอนำเสนอเมนูพิเศษนะครับ นั่นก็คือน้ำพริกแมงดา มาดูวัตถุดิบ <laughs> วัตถุดิบกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่สำคัญเลยก็คือ แมงดา พริกนะครับ หรือว่าภาษาใต้เรียกว่าดีปลีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวต่างดุสนั่นก็คือมนุษย์ต่างดาว ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเคยหรือว่ากะปินั่นเอง อันนี้ก็คือน้ำตาลทรายนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็นำพริกนะครับพริกขี้หนูของเราเนี่ยทิ่มนะครับหรือว่าตำทิ่ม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 เข้าไปให้ละเอียดนะฮะทิ่มไประวังน้ำลายหกนะครับทุกคนหลังจากนั้นนำมะนาวนะครับนี่เลยนะฮะทำให้กลิ้งแล้วเราก็สั่งให้มันหยุด มันก็จะไม่หยุดนะเอามะนาวนะฮะเตรียมมะนาวไว้ พอพริกละเอียดนะครับ ก็หมุนสากนะครับเหมือนในรูปเลย หลังจากนั้นนะครับก็เอาแมงดาที่เราเตรียมไว้ไปปิ้งนะครับหรือว่าไปย่างเห็นไหมครับแมงดาถูกย่างเสร็จแล้วมันก็จะหอมสดชื่นนะครับใส่เข้าไปเลยในครกของเรานะฮะคือน้ำลายนะครับตอนนี้คือน้ำลายกรึบๆเลยหมกแล้วเห็นไหมครับ
ถึงกระทิมไปเลยใช่ไหม ก็ทิ่มเลย
แล้วก็ทิ่มนะครับพอก
ทิม เอาดูได้ไหม
ทิ่ม
ใส่ปลา
นั่น
คัดคัดนะ
หลังจากนั้นนะครับให้เติมเนื้อปลา ปลาจะเป็นปลาอะไรก็ได้นะครับแต่อย่าเป็นปลาเจราจาริยาโหนติอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าใส่เข้าไปไม่ได้มันไม่ใช่อาหารนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณ
นี่มันนั่นดีไหมมันมีกินดีมากไหมวะแมงดาหรือเรื่องได้ไหม
เติมปลาครับ
ที่แม่ไม่ที่แมงดามันเย็นกว่าเราได้แล้ว กินจะได้นะทำไหม
หลังจากนั้นก็ใส่เคย
ใส่เคย
เอาเคยเนี่ยเอาไปแนะนำเอาไปปิ้งหรือว่าไปหมกก่อนนะครับ มันก็จะหอมสดชื่นเลยนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ เข้าไปสักเล็กน้อย เคาะเคาะเคาะนะฮะ ให้ผสมกันแล้วก็ทิ่มต่อนะฮะ
เสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็ทิ่มทิ่มทิ่มแล้วก็ทิ่มทิ่มทิ่มแล้วก็ทิ่มทิ่มทิ่ม
จากนั้น
หลังจากนั้นก็คน
เอาใส่ตัวนี้
นะฮะ
มีนั่นน้ำแดงนั่นอยู่
คนให้เข้ากัน
เอา
นี่เลยแควกขึ้นมานะครับ แควกก็คือตักนั่นเองนะฮะ
ใส่ ช้อนหน่อยตักแกงว่านตรงนี้ไหม
หายน่าร่อยจังเลยอะ
ใส่ถ้วย
โอ้ใส่ถ้วยนะครับ นี่ถ้าได้ข้าวสวยสักจานข้าวสวยร้อนๆนี่โอ้ยยาลังกา ไอ้ยะ
ส่วนครกนี้เอาข้าวมาซาวได้นะครับครก
ร่อยจัง ในครกนี้ก็คือเอาข้าวสวยเนี่ยใส่เข้าไปมาซาวนะครับเขาบอก
เอาข้าวซาว
เอาข้าวใส่ครกกินได้นะครับ
กินนะ อร่อย
อร่อย อันนี้ <laughs> ของพี่โชเล่นะครับอร่อย
อร่อย
ครับ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ กับหมอยา Packjee บิ๊กเอ็มคนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย